คุณก็ทราบกันนะครับ ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วล่ะว่าไอตัวของ Higurashi เนี่ยพอดีว่าตัวของซีรีส์เนี่ยเขามีการประกาศออกมานะครับว่าตัวเองเนี่ยคือไม่ได้เป็นรีเมคคือไม่ได้เป็นเหมือนกับเวอร์ชันที่แบบเอาเนื้อเรื่องเก่ามาทำใหม่หรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่เป็นแบบเวอร์ชันใหม่ไปเลยคือเป็นภาคใหม่ของตัวของซีรีส์ไปเลยนะครับเป็นหนึ่งใน sequel ของเรื่อง ซึ่งโดยตัวของแบบภาคนี้จะใช้ชื่อตัวเองว่า Higurashi Gou ซึ่งก็มีประเด็นที่แบบถกเถียงกันเยอะอยู่เหมือนกันอย่างวันที่ประกาศตัวแบบชื่อจริงของซีรีส์ตัวนี้มาเนี่ย Funimation ก็ประกาศผ่านทาง Twitter แล้วก็บอกว่า worldwide announcement คือเป็นประกาศเป็นการประกาศทั่วโลก แล้วก็บอกว่า Higurashi ตัวใหม่จะไม่ได้เป็นตัวรีเมคนะจ๊ะ คือเป็นการเหมือนกับแบบเปิดเผยชื่อซีรีส์ที่แท้จริง เปิดเผยภาคของเรื่องที่แท้จริงคือภาค Higurashi Gou นะครับผม ซึ่งก็จุดนี้แหละก็เป็นจุดที่หลายคนเขาก็แบบสงสัยนะครับ เรื่องหนึ่งคือเรื่องที่ว่าทำไมถึงต้องมาเปลี่ยนกลางคันในตอนที่ สอง แบบนี้ทั้งที่นะเนี่ยเอาพูดตรงๆแล้วกัน คุณจะหลอกใครครับผมถึงเวลานั้นนะคุณจะหลอกว่ามันเป็นรีเมคมันเป็น route ใหม่หรือเป็นอะไรนู่นเนี่ยนั่นคุณจะหลอกใครครับผม เพราะในเมื่อมันไม่มีเรื่องที่จำเป็นต้องหลอกอยู่แล้ว คนรู้เขาก็รู้หรือว่าเขาก็จับไก่กันออกแล้วล่ะเอาจริงเลยป่ะมันจับไก่ออกตั้งแต่ตอนที่มันมันเป็นชื่อของ Higurashi อยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยพอมันมาเปลี่ยนกลางคันปุ๊บอะคนที่รอติดตามเพราะรีเมคก็งงว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะในเมื่ออ่ะแน่นอนคือการที่มันเป็นรีเมคมันก็สามารถดัดแปลงเนื้อเรื่องได้ โดยที่มันไม่จำเป็นต้องเหมือนกับเข้าเนื้อเรื่องใหม่ไปเลยไงถ้าสมมุติว่าอยากจะทำภาคแยกตัวใหม่หรืออะไรยังไงเนี่ยก็สามารถเดินเรื่องในเชิงเหมือนกับประมาณว่า ตัวเองก็คือแค่เอาเนื้อเรื่องเก่ามาทำใหม่อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง ในวันนี้กลายเป็นประมาณว่าเหมือนกับก็โอเค เป็นแค่ภาคแยกเฉยๆนะ เป็นแค่ภาคอีกภาคหนึ่งอะไรนู่นนี่นั่นก็ แล้วแต่คนจะมองอย่างนี้ดีกว่า แล้วแต่คนจะมองว่าการที่เหมือนกับอยู่ดีๆมาเปิดเผยชื่อ title จริงแบบนี้เนี่ยมันได้อะไร มันมีประโยชน์อะไรหรือว่ามันทำไปเพื่ออะไรเอาอย่างนี้ละกันนะครับผมเพราะว่าพูดตรงๆ บางคนก็อาจจะเอือมกับเนื้อเรื่องของ Higurashi แล้วล่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรติดตามแล้วเพราะ Higurashi มันเป็นซีรีส์เกือบสิบปีแล้วนะครับเอาจริงๆการที่มันมีภาคใหม่มานะมันจะมีอะไรที่บอกว่ามันครีเอทีฟหรือว่ามันทำให้น่าสนใจเพิ่มขึ้นไหมเนี่ยมันก็ไม่มีใครสามารถตอบได้ เพราะตอนที่สุดอ่ะไม่รู้เหมือนกับว่ามันจะกลับไปสู่กับการเป็นเนื้อเรื่องแบบเดิมๆ เป็นการวน loop ซ้ำไปซ้ำมานู่นนี่นั่นหรือเปล่า เป็นการเข้าสู่ route ใหม่ที่แบบว่าแค่มีการเปลี่ยนกระบวนการของเนื้อเรื่อง แค่มีการเปลี่ยนตัวละครอะไรนู่นนี่นั่นเฉยๆ แต่ว่านอกนั้นในเรื่องของไอเดียเรื่องก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก ไม่ได้มีการเปลี่ยนการนำเสนอหรือว่าไม่ได้เหมือนกับมีการจะนำเอาสิ่งใหม่ๆภายในยุคปัจจุบันเนี่ยเข้าไปใส่ในเรื่องเก่าๆอะไรนู่นนี่นั่นนะที่แบบว่ารีเมคควรจะเป็นโอเคนั่นก็เรื่องหนึ่งที่แบบว่าคนก็ตั้งคำถามว่าเรื่องนี้มันจะมันจะมีรีเมคมันจะมี reboot มันจะมีภาคแยกมันจะมีภาคดูภาคนี้ภาคนั้นมาเพื่ออะไร ในเมื่อเวอร์ชันดั้งเดิมของมันอะเวอร์ชันตัวของ Higurashi อะไรอยู่แล้วมันก็ดีอยู่แล้วว่าเอางี้ละกันมันจะเปลี่ยนไปเพื่ออะไรนั่นคือข้อกังขาตัวหนึ่งนะครับที่แบบตอนนี้คือแบบตัวตัวของ Higurashi Gou เนี่ยอยู่ในจุดยืนที่ค่อนข้างที่จะสับสนมากว่าจุดยืนของตัวเองเนี่ยคือจะยืนอยู่ในจุดที่อยากจะ support ของคนที่อยากจะเข้ามาดูใหม่แล้วก็อยากจะเข้ามาเรียนรู้แฟรนไชส์ Higurashi หรืออยากจะเป็นจุดยืนที่อยากจะไปแบบ support คนที่เป็นแฟนคลับเก่าเพราะพูดตามตรงแล้วกันผมเชื่อว่าแฟนคลับเก่าตอนนี้ก็คงไม่ได้เหนียวแน่นกับ Higurashi เยอะคงไม่ได้มีใครแบบเหมือนกับอินกับความเป็น Higurashi แล้วเพราะ Higurashi มันสิบปีแล้วนะจริงๆ Higurashi เป็นแฟรนไชส์เก่ามากนะคือมันไม่ได้เป็นแฟรนไชส์สดใหม่ขนาดนั้นน่ะแล้ว มันจะเอาการตลาดแบบไหนมาใช้ไงใช้แบบกับเรื่องราวของคุรามาแอนิเมชั่นความโมเอะอะไรนู่นนี่นั่นหรอนี่เราก็ต้องมาลองดูกันว่ามันจะทำได้ดีไหมเพราะว่าอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าพาชิองเน่ในช่วงปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยพาชิองเน่เป็นค่ายที่กล้าพาชิองเน่เนี่ยสามารถทำซีรีส์กามจนทำให้เหมือนกับช่องทีวีทุกช่องอยากจะแบนได้อย่างเช่นตัวของรีวิวกะหรี่ต่างโลกเอชิสกรีวิเวอร์ฉะนั้นเลยมันก็เลยน่าสนใจว่าถ้าตัวของพาชิองเน่จะทำ Higurashi เนี่ยคือจะทำให้ตัวของ Higurashi เนี่ยสามารถขึ้นไปเรท R แล้วก็ทำให้แบบช่องทีวีโดนแบนได้ไหมเพราะถ้าเราไม่นับตัวของ School Days นะครับยังไม่มีทีวีอนิเมะเรื่องไหนที่โดนแบนในทีวีเลยนะครับนอกจาก School Days นะครับผมถ้า Higurashi สามารถเดินตามรอยของซีรีส์ที่โดนแบนในลักษณะของการเป็นซีรีส์แบบแนวเลือดสาดดูเดือดได้เนี่ยเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะตอนดีมันทำห่วยไงตอนดีมันทำห่วยจนเหมือนกับมันพอที่หลีกเลี่ยงเหมือนกับเป็นการแบนการอะไรได้มันเป็นแค่เรท R แต่ว่าเป็นการติดเรท R แบบตลกตลกอะแต่ถ้ารอบนี้ Higurashi ของพาชงเน่ที่จะมาทำเป็นรู้ตัวใหม่หรือว่าทำเป็นเนื้อเรื่องตัวใหม่เนี่ยสามารถทำเป็นแนวแบบ R แบบ R บวกเป็นแนวแนวแบบติดเรทสมบูรณ์จนทีวีอยากแบนเลยเนี่ยผมก็อยากดูเหมือนกันว่าเป็นยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับมันอยู่ในจุดผสมผสมมันผสมเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเนื้อเรื่องจะใหม่หรือจะเก่านี่ก็ไม่รู้จุดที่สองที่มันสับสนคือว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรให้เล่าเพราะว่าในมุมมองผมรู้สึกว่า Higurashi มันควรจะจบได้แล้วนะจริงๆพอแล้วครับ Higurashi อ่ะมันจบสมบูรณ์แล้วล่ะในตอนทีวีซีรีส์ที่ดีทำอ่ะถึงแม้ว่าดีจะจบแบบเหมือนกับขี้เกียจก็เถอะแต่ว่ามันจบไปแล้วถ้ามันจบก็คือต้องจบนะครับบางซีรีส์บางแฟรนไชส์อย่าไปยืดเลยครับบางทียืดไปก็เหมือนกับมันทำให้เหมือนกับเสน่ห์เก่าของซีรีส์ตัวเองเสียถ้าให้พูดตามตรงนะครับผมนะถ้าโดนแบนนะนะผมกล้าพูดเลยว่าเราต้องแบบสู้แล้วก็ชื่นชมตัวของพระชงนี่เลยนะผมผมเชียร์นะจริงๆผมเชียร์แบบ Higurashi โดนแบนนะคือแบบว่าฉายไปในทีวีปุ๊บเหมือนกับโดนแบนแบบว่าห้ามฉายอะไรนู่นนี่นั่นเพราะตอนนี้เป็น R ใช่ป่ะเป็น อาร์ สิบเจ็ดบวกอะผมอยากให้เข้าสู่เรท R เลยก็คือแบบเป็น R สมบูรณ์เลยเป็น R บวกไปเลยอะคือแบบว่าเหมือนกับแบบต้องต้องเป็นแนวนี้เลยที่แบบไอตัวของแบบไอเนี่ยเรื่องนี้โดนนะที่แบบตัวของอิชิสกุริวิวโดนอะผมอยากให้เป็น R บวกเลยคือแบบเป็นแบบมีการโป๊เปลือยมีการกับควักไส้อะไรนู่นนี่นั่นว่ากันไปอะเข้าสู่ R บวกให้ได้ของ Higurashi แล้วถึงวันนั้นนะผมจะยอมรับว่าแบบพาเชลเน่คือแบบทำแล้วแบบมันมีความหมายเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาของดีน่ะเข้าใจว่า Higurashi ไม่ได้ขึ้น R บวกมั้งปะอันนี้ไม่มั่นใจนะฮะ Higurashi ขึ้น R บวกว่าในตอนดีน่ะไม่น่าจะขึ้นมั้งแค่ อาร์ สิบเจ็ดว่านี่ไง อาร์ สิบเจ็ด นะครับถ้าเกิดเป็นตอน Higurashi ถ้าเกิดเป็นตอนตัวของแบบนี้นะตอนตัวของแบบภาคแรกๆภาคก่อนนั้นนะครับผมนะที่ดีนทำอ่ะ R บวกอ๋อ พี จี สิบสามว่ะนั่นไงเพราะตอนไอ โอ วี เอ ตัวนี้ไม่โคตรแย่เอาจริงผมไม่ชอบ โอ วี เอ ตัวนี้ครับไอ โอ วี เอ สนุนเรื่องของตรงไอแต่เขาหรือหรือว่าเขาจะเปลี่ยนในเรื่องวะเพราะเพราะยอมรับว่า โอ วี เอ มันไม่ดีแล้วนะ โอ วี เอ ภาคเลนะมันแบบ อ่ะ มันกลายเป็นการ์ตูนตลกอ่ะไม่รู้นะมันกลายเป็นการ์ตูนแบบเหมือนกับหน่อมแหนมอ่ะมันไม่ใช่อ่ะเออ พี จี สิบสามเลยคือแบบเหมือนกับแม่งแบบขนาดขนาดเรตติ้งทีวีมันยังดูถูกความเป็น Higurashi เอางี้ดีกว่า <laughs> ลองรอไปก่อนนะคืออย่างที่บอกไปอ่ะว่าถ้าพระเชียงเน่ขึ้น R บวกได้อ่ะผมแบบโหผมจะดีใจผมจะนอนตายตาหลับเลยจริงๆเลยว่าอยากดูมากว่าถ้า R บวก Higurashi จะเป็นยังไงนะแต่ว่าในวันนี้ก็ อ่าเดี๋ยวต้องถามเหตุผลว่าทำไมถึงดันมาอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับผมนะมีเหตุผลเดียวเลยครับผมง่ายๆสั้นๆและเหตุผลนี้เป็นเหตุผลที่ผมมองว่ามันทำลายบรรยากาศในการดู Higurashi ผมทั้งหมดเว้ยผมถามอย่างหนึ่งนะทีมงานครับหรือคนเขียนบทหรืออะไรก็ได้จะรีบเฉลยทำไมครับผมจะรีบเฉลยให้มันอันนี้ spoil นะครับบอกไว้ก่อนนะใครที่ยังไม่ดูไปดูมาก่อนนะครับจะเอาฮันนิวหัวมาทำไมครับผมมึงจะเอามันมาทำไม เพราะว่าจุดที่มันน่าสนใจที่สุด Higurashi คือว่าเราอยากจะรู้ว่าไอ้เทพเนี่ยมันคือใครเว้ยแต่มึงเฉลยมาเร็วเกินไปเปล่ามันต้องเก็บเอาไว้มันต้องกักเอาไว้เว้ยฮันนิวอ่ะคือแบบเหมือนกับโอ้ยถ้าเป็นในตอนภาคแรกนี่มันกักนานมาแล้วก่อนที่เราจะเจอไอ้ตัวเนี้ยเอามาทำไมครับผมมันเก็บคือโอ้ยถ้าเป็นภาคคือคือเข้าใจใช่ปะคืออย่างนี้เว้ยผมเข้าใจว่าเรื่องนี้มันอยากจะบอกประกาศตัวเองบอกว่าเป็นภาคต่อของใครหรือของอะไรก็ว่าไปนะของแบบภาคซีรีส์รูทแยกอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ว่ามันคืออย่างนี้เว้ยมันจะน่าลุ้นกว่าไหมหรือว่ามันจะสามารถตอบโจทย์ของการเป็นซีรีส์แบบแนวแบบความลับหรืออะไรได้ไหมถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ตอนแรกคือแบบเหมือนก็แอปไปว่าตัวเองเป็น reboot เป็นรีเมคอะไรว่ามันคือคือแอปไปเลยไม่ต้องประกาศมาเว้ยคือเดินเรื่องแบบตามปกติให้คนตายใจแล้วพอไปถึงช่วงกลางเรื่องเขาเหมือนกับมี plot twist แบบวันว่ากับตัวของแบบพอไอริกะตายเลยนู่นเนี่ยปุ๊บฮันนิวเดินมาแล้วก็บอกว่านี่นะเป็นอีก route หนึ่งของตัวของเธอนะแล้วแบบริกะแบบอะไรนะ route อีกนึงของฉันเหรอมันเป็นไปได้ไงคือถ้ามาเฉลยกลางเรื่องหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น plot twist แบบเนี้ยมันจะน่าลุ้นมากเว้ยเพราะว่าเราจะแบบเราจะมานั่งสงสัยไงแล้วแบบเวลาคนดูรายสัปดาห์มันจะตื่นเต้นมากที่แบบว่ากับเราดูเราตื่นเต้นไปบอกว่าว่าเฮ้ยเฮียมันเป็นแบบมันเป็น reboot หรือมันเป็นรีเมคเฮ้ยหรือว่ามันเป็น route แยกมันเป็นเรื่องใหม่ปะวะเฮ้ยมันคืออะไรกันวะเฮ้ยสงสัยสงสัยใช่ไหมเราจะสงสัยเราจะตั้งคำถามเราจะนั่งคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยมันคือใครวะมันเป็นไงวะมันเป็นมันเป็นจริงปะวะมันมาแล้วหรอหรือว่ามันจะมีการเปลี่ยนเรื่องใช่ไหมมันจะลุ้นระทึกมากแต่พอตัวประกาศมาว่าเอ้ยนี่เป็นเนื้อเรื่องใหม่นะนี่เป็นเนื้อเรื่องที่แบบว่าก็แบบเอออาจจะเป็นจุดใหม่เลยของเรื่องว่ากันไปคือพอมาเฉลยแบบนี้ปุ๊บผมหมดอารมณ์เลยครับเวลาผมดู Higurashi เพราะยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่าเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันถูกเซตมาว่าเหมือนกับโอเคฮันนิวโผล่มาเป็นคำสาปหมู่บ้านแล้วว่ามันเป็นเป็นหลุมนรกร้อยครั้งนู่นนี่นั่นที่แบบลิกิไอลิกะก็เหมือนกับต้องพยายามหาทางออกจากหลุมนรกตรงนี้แล้วก็แบบไปสู่วัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดอะไรนู่นนั่นของแก blah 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 นะคือแบบถึงเวลานะมันจะน่าลุ้นมากถ้าเกิดว่าเหมือนกับลิกะเข้าหาต่อไปเรื่อยๆแต่นี่คือเหมือนกับเซตเป้าหมายไปเลยว่าเฮ้ยมึงเดี๋ยวมึงไปอยู่ในโลกของความเป็นความตายนะลิกะแบบเออมึงเดี๋ยวมึงทรมานอีกนะลิกาแบบเออกูทำอะไรได้ล่ะกูกูบอกอะไรมึงไม่ได้แล้วอะแล้วฮันนิวก็เหมือนกับเป็นแนวแบบว่ามึงบอกมึงกูขอโทษนะ <laughs> กูขอโทษนะมึงมึงต้องติดอยู่ในโลกแบบนี้อีกแล้วอะคือตอนแรกผมคิดในเชิงแบบตลกมากเลยเว้ยผมคิดในเชิงติดตลกอะแล้วตอนที่ผมดูฉากนี้นะพอมันตื่นมาปุ๊บแล้วทีเนี้ยมันมาเจอฮันนิวใช่ปะพอมาเจอฮันนิวปุ๊บตอนแรกอะผมคิดว่าลิกามันจะถามฮันนิวว่าฮันนิวนี่ทำไมกูมาอยู่ที่เนี่ยกูตายใช่ปะแล้วฮันนิวบอกว่าใช่เธอตายแล้วล่ะแล้วตัวลิกาถามว่าทำไมกูถึงแบบมันยังไม่พออีกเหรอ กูตายไปตั้งร้อยครั้งแล้วนะ นี่มันเป็นลูปที่ร้อยแล้วนะ ฉันทรมานมามากพอแล้ว นี่ยังไม่สามารถแก้คำสาปได้อีกเหรอ และนิวบอกว่ามันไม่เกี่ยวเรื่องคำสาปโปรดิวเซอร์ทีวีเขาอยากให้มีภาคต่อ ไม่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 มันเป็นเรื่องของคำสาป ที่มึงต้องตายอีกแล้วที่แบบต้องมีภาคต่อไปเพราะว่าโปรดิวเซอร์เขาอยากบอกเขาบอกมาว่าเขาอยากได้ภาคใหม่มึงตายต่อนะแต่ลิกาแบบอะไรนะกูจะเป็นตัวเอกภาคนี้เหรอใช่ใช่เดี๋ยวมึงแบบมึงตายอีกรอบนึงนะเพราะโปรดิวเซอร์เขาอยากให้มีภาคต่อแล้วแบบอ๋อก็ได้โอเคโอเคโอเคแล้วก็มีภาคต่อต่อคือผมคิดจริงๆเพราะมันเป็นฉากที่มันไม่ make sense มากที่แบบให้อันนิวโผล่มาเร็วขนาดเนี้ยคือมึง set goal ตัวละครเร็วเกินไปเพราะจริงว่าสมมตินะสมมตินะสมมุติถ้าคุณตัดฉากนี้ออกเว้ยแล้วมันจะมีฉากหนึ่งอ่ะที่เหมือนกับประมาณว่าอิริกะมันเหมือนกับมันเดินไปหาตัวของไอ้เนี่ยระหว่างที่มันเล่นกันเว้ยเหมือนกับริกะเหมือนกับมันไปพูดแบบอย่างเงี้ยเนี่ยมันไปพูดเหมือนกับขู่ไอ้เลยนะแบบเหมือนกับเดินมาเป็นเด็กโรคจิตแล้วเหมือนกับมาประมาณว่าอะไรนะนี่เดี๋ยวเธอน่ะจะต้องเจ็บตัวนะฉันจะแบบทำร้ายเธอฉันจะแบบไอ้นี่เธอเองอะไรเงี้ยคือถ้ามาเป็นแบบมันจะดู creepy มากเลยเว้ยแล้วเราจะมานั่งสงสัยไงว่าผมกับอิริกะมันรู้จริงๆหรือเปล่าว่าผมกับมันเป็น loop ใหม่ของมันหรือว่ามันเป็นใครอะไรยังไงไงคือแล้วมันจะน่าลุ้นมากเว้ยแต่พอเฉลยมาตอนแรกปุ๊บแบบผมจบเลยอะผมแบบผมหมดอารมณ์เลยอะก็แบบฮันนี่มึงจะมาทำไมมึงมันยังไม่ต้องมาโอ้โถ เขาอยากจะเฉลยเลยเพราะกลัวแฟนเก่าไม่สนใจละเขามาพอประกาศปุ๊บนี่กระแสกลับมาเยอะกว่าตอนแรกจริงๆนะ เฮ้ย หรือไม่ก็อย่างนี้เว้ยตั้งแต่แรกไม่ต้องหลอกใครครับผมตอนแรกประกาศมาเลยว่าตัวเองแบบเป็นภาคใหม่อะไรว่ากันไปเว้ยแล้วเริ่มต้นด้วยฉากนี้ไปเลยอะอย่างน้อยมันจะเป็นการ faithful ใส่ตัวของแบบคนที่แบบมาติดตามแรกๆด้วยมันจะไม่ต้องเหมือนกับมานั่งแอ๊บอะไรไงมันหลอกใครถึงเวลานั้นมันหลอกกูหลอกใครครับผมจริงๆผมว่ามันเป็น unnecessary advertisement อะมันเป็นการตลาดที่มันไม่จำเป็นสัสๆอะอันนี้กล้าพูดเลยนะเว้ยดีไม่ดีอะผมว่ามันจะเจ๋งกว่าผมว่ามันเจ๋งกว่าเว้ยถ้าเกิดว่ากับเดิมไปเรื่อยๆใช่ป่ะอ่ะแรกๆกระแสมันจะเงียบๆเว้ยแต่พอเหมือนกับไปถึงกลางเรื่องปุ๊บแล้วเหมือนกับมีการเฉลยว่านี่เป็น route ใหม่และดีไม่ดีคนจะเริ่มกลับไปดูย้อนดูด้วยอ่ะแล้วมันจะมีข้อดีไงรู้ป่ะมันจะมีข้อดีตรงนี้ที่ว่าคนที่ตอนแรกจะเมินเรื่องนี้ทิ้งอ่ะแล้วแบบไม่คิดว่าเหมือนกับมันจะเป็นภาคใหม่เลยนู่นนี่นั่นอ่ะพอเหมือนกับพอเหมือนกับไปมี plot twist ในตอนช่วงกลางเรื่องปุ๊บอ่ะคนที่ดูไม่คนที่ดูไม่ทันอ่ะก็จะสามารถเหมือนกับกลับไปดู stream เหมือนตัวเองกลับไปซื้อแผ่น Blu-ray มาอุดหนุนได้โดยที่แบบว่าคือแบบไม่ต้องย้อนใกล้เกินไปอ่ะเพราะอย่างนี้คือเหมือนกับถ้าเกิดว่าคุณจะประกาศ route ใหม่มาตั้งแต่ตรงแรกนี้ปุ๊บนะคนเขาแค่ย้อนดูตอนที่หนึ่งอ่ะแล้วก็ดูว่าเหมือนกับมันคล้ายหรือว่ามันเหมือนกันยังไงอ่ะมันจะดีมากเลยถ้าเกิดเหมือนกับวันว่าเฉลยไปประมาณตอนกลางเรื่องปุ๊บและคนเหมือนกับเฮ้ย route ใหม่จริงเหรอวะเอาแล้วกูต้องกลับไปดูแล้วว่ะดีไม่ดีมันช่วยในเรื่องของยอดขาย Blu-ray ด้วยว่าเหมือนกับเออบางคนอยากจะกลับไปดูว่าเฮ้ยตอนแรกมันเปลี่ยนไปมากแค่ไหนว่ามันจะมีอะไรที่ต้องเราต้องรู้บ้างเกี่ยวกับตัวของ route ใหม่ตรงนี้ใช่ป่ะมันจะได้ไม่ต้องมันจะได้แบบย้อนกลับไปไกลๆแล้วแบบคนจะได้มาสนใจภาพรวมจริงๆของมันไงไม่ใช่เหมือนกับแค่มาสนใจว่าเหมือนกับมันเป็นการตลาดย่อยๆแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนกับเอามาก็แบบเหมือนกับมีการมาหลอกมาการอะไรกันคือแบบนะเออมันน่าเสียดายอ่ะแต่ฮันนิวก็นิ่งมากฮันนิวผมผมตลกฮันนิวจริงๆอ่ะฮันนิวแบบ <laughs> มองมองลิกะลิกะพอถามว่ากูตายละกูตายเป็นร้อยรอบนึงมึงยังไม่พอใจเหรอแล้วฮันนิวก็เหมือนกับพูดว่ามึงมึงโปรดิวเซอร์เขาขอมาเขาขอว่าให้มี Higurashi ภาคต่อนะมึงเลยลิกะแบบอ๋อเหรอเออแล้วสิ่งที่มันฮาก็ว่าลิกะมันยิ้มอ่ะลิกะมันยิ้มเหมือนกับมันคลุมเครือแบบว่าโอเค ได้ถ้าจะให้กูตายต่อก็ตายต่อแล้วก็ยิ้มแบบมีความสุขเหมือนกับคือเข้าใจแหละว่าลิกาตอนนี้เหมือนกับมันตายมาหลายร้อยรอบแล้วมันก็เลยไอ้นี่มั้งมันก็เลยเหมือนกับเริ่มมีความสุขแล้วเริ่มแบบเริ่มฟินไปแล้วอะไรประมาณนั้นอ่ะนะครับผมผมก็เข้าใจนะว่าจุดนี้นะที่แบบลิกามันยิ้มหรือมันแบบมันเข้มแข็งอะไรได้นะแต่ว่าถึงจุดนั้นผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ <laughs> มันแอบฮาอย่างนี้ว่ามันแอบฮาตรงนี้ว่าเหมือนกับสองคนนี้คุยกันแล้วแบบคุยกันนิ่งมากคือมึงไม่ตั้งวงน้ำชาแดกเลยไรสัตว์เออถึงเวลานั้นอะถ้ามึงจะชิลกันขนาดนั้นเหมือนกับไอ้ตัวแบบไอ้เฮนนีก็อาจจะมาแล้วแบบว่าลิกาดูชาหน่อยไหมลิกาถามว่ากูตายแล้วเหรอ ใช่พอได้ยังกูกลับไปกูไปเกิดใหม่ได้ยังฮันนี่บอกยังยังยังทำไมอ่ะโปรดิวเซอร์ขอมาฮะอะไรวะนี่เงินเดือนมามีมีสัญญานะเอาสนใจดู contract ก่อนแล้วแล้วลิกาดู contract แป๊บนึงดูสัญญาดูสัญญาแป๊บนึงเดี๋ยวแสดงอีกสองภาคก็คือภาคนี้ยี่สิบห้าตอนแล้วก็ภาคหน้าอีกยี่สิบห้าตอนของพระชงเน่ทำตัวของเขาเขาวะ ลิกาวางวางสัญญาจิบจิบชาแป๊บนึง เราจะเอาเรื่องนี้ไปสู้กับกระแสของรีซิโร่ฮันนิวก็เหมือนก็อาจจะแบบประมาณว่า รีซิโร่อ่ะมันเป็นของรุ่นใหม่เว้ยเราจะพิสูจน์ให้คนรุ่นใหม่เขาได้เห็นว่าของเก่าก็ดีเหมือนกันลิกาก็ดื่มชาอีกหนึ่งรอบ เออน่าสนใจนะเงินเดือนคุ้มไหมล่ะ เงินเดือนไม่ค่อยคุ้มอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวตายอีกสองรอบเนี่ยจะสบายมาก route นี้กับ route หน้าสบายมากเพราะว่า route นี้กับ route หน้าคือแบบว่าเธอตายแบบง่ายมากเลยนะรู้ป่ะคือแบบว่าไม่ต้องทำลงมาอะไรมากมี fan service เยอะมีแฟนคลับเยอะขึ้นดีไม่ดีเนี่ยกระแสคนลิกะนี่ป้าจะกลับมาด้วยโอเคไหมลิกะอืมได้ได้ bye bye ฮันนิวไปแล้วเออโชคดีทำงานขอให้มีความสุขนะ <laughs> แต่แต่ผมชอบเพลงเปิดมากเลยนะจริงๆเพลงเปิดนะที่แบบผมก็ได้เปิดไปใน LIVE ที่แล้วนะเพลงเปิดมันโคตรเพราะเลยยอมรับเลยอะเพลงเปิดอย่างมันนี่เฮียคือชอบเพลงเปิดมากนะครับเป็นหนึ่งในเพลงเปิดที่ผมน่าจะชอบสุดในซีซั่นนี้ละมั้งก็จริงๆแล้วนะก็สุดๆอย่างนี้ครับเพลงเปิดไม่สุดตีนมากแล้วคือแบบนะเพลงเปิดก็ดีเพลงปิดก็ถือว่าใช้ได้นะครับต้องยอมรับเลยว่าเหมือนกับ A เกมจริงครับในด้านของเพลงเปิดเพลงปิดตรงนี้นะครับนะสวยงามมากจริงๆภาพประกอบเองก็ดีหรือว่าเป็นภาพเชิงสัญลักษณ์ต่างๆนานาครับก็คือผมเชื่อว่าพระชยงเนี่ยเต็มที่กับโปรเจกต์ตัวเองนะเอางี้ดีกว่าก็สรุปแล้วเฉลยคือว่าถามว่าเราจะดูต่อไหมกับตัว Higurashi ผมว่าจะดูต่อนะครับ Higurashi Gou ก็เดี๋ยวมารอติดตามไปด้วยกันกับความ ridiculous หรือว่ากับการแบบกับความเวอร์วังอลังการของเรื่องนี้นะครับว่ามันจะเป็นไงต่อผมก็รอดูต่อแหละเอางี้แล้วกันไม่ drop นะครับนอกนั้นนะครับถามว่าทำไมอยู่ที่อันดับที่สิบสี่นอกจากฉากแรกนะครับผมนะ แน่นอนง่ายๆสั้นๆมันน่าเบื่อครับผมอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมไม่เคยชอบ Higurashi อยู่แล้วนะครับผมผมไม่ชอบ Higurashi ตอนที่มันไม่ฆ่ากันนะจริงๆเพราะมันน่าเบื่อมันผมไม่ชอบตอนที่มันกับ Higurashi มันเหมือนกับมันเลื่อยเปื่อยมันก็แบบเป็นแนวแบบเล่นละครแบบเหมือนกับจะ fake คือจะ fake มึงจะหลอกใครวะจริงๆคือถ้ามึงจะหมั่นไส้มึงจะฆ่ากันมึงจะเหมือนกับเป็นแนวแบบพระเอกตามสืบเรื่องราวที่เหมือนกับมีคนในเขื่อนตายว่าไปมึงก็เข้าสู่ประเด็นตรงนั้นไปเลยก็ได้เว้ยไม่ต้องเหมือนกับมาเป็นแนวแบบค่อยๆแบบปูไปเรื่อยๆเหมือนกับมีการเล่นการมีการกินขนมนมเนยยิ้มแย้มแจ่มใสนู่นนี่นั่นอ่ะกูไม่แคร์เยอะว่าตอนดีน่ะตอนดีมันอาจจะเป็นเพราะมันมันเป็นเพราะอิทธิพลของดีนได้มั้งเพราะตอนดีน่ะดีนทำฉากเหล่านี้ดีเว้ยแต่ดีนทำฉากแอคชั่นห่วยนะครับผมนะแต่ว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าพาชยองเน่จะเหมือนกับประมาณว่าทำฉากดีทุกตัวเลยหรือเปล่านะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบแบบความเลื่อยเปื่อยของ Higurashi อยู่แล้วจริงๆมันน่าเบื่อผมรอเมื่อไหร่มันจะฆ่ากันนี่แหละคือสิ่งที่ผมรออยู่ <laughs> จริงมันอาจจะฟังดูซาดิสนิดนึงนะแต่ว่าจริงๆว่าเพราะ Higurashi มันเป็นเรื่องแบบแนวความลับมันเป็นแบบแนวแบบตามหา mystery และให้เรานั่งตีความไปพร้อมกับมันว่าใครเป็นใครนี่เป็นของจริงเป็นของปลอมเป็นของอะไรไหมอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วก็เราก็มาดูแผนการว่าตัวละครมันจะฆ่ากันมันจะอะไรกันยังไงเนี่ยแหละคือสิ่งที่แบบมันน่าสนใจมากของ Higurashi แต่นอกนั้นการเล่นละครหรือว่าการแบบเล่นละเลงอะไรทั่วไปผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่เหมือนกับมันแค่แบบ มันมันเหมือนกับมันเป็นการเล่นแบบไม่นี่เฉยๆมันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ถ้าพูดตามตรงครับคือจะ foreshadowing ก็ foreshadowing ไม่ดีด้วยคือถ้าเกิดจะแฝงความโรคจิตความซาดิสของตัวละครที่แบบว่าผมผมพูดตรงนะผมเบื่อมุกนี้ของเลนาแล้วนะที่แบบเหมือนกับพระเอกมันเหมือนมันจะถามเลนะอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วเหมือนกับเลนะตอบแบบ edgy แบบว่าฉันไม่รู้คือแบบแกมาตอบเป็นเสียงเข้มๆอะผมเบื่อมุกนี้ของเลนาแล้วมันจริงเลยว่ามัน cringe ไอ้เหี้ยคือแบบคือแบบมันมันเป็นมุกที่เก่าแล้วตอนดีมันก็ใช้เยอะแล้วอะแต่ว่าไม่รู้ว่าพระชงเน่จะเอามุกนี้กลับมาเป็น Meme อีกรอบนึงหรือเปล่าแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูไปแล้วกันนะครับนะชิราไนยังไม่รู้ เหี้ยมึงต่อยมันเลยก็ได้จริงๆผมก็คิดอย่างนี้ตอนนี้ผมดูดีนะผมก็คิดเหมือนกันเว้ยคือถ้าเป็นกูถ้ากูเป็นไมวาระกูต่อยเลยนะไปแล้วนะเว้ยคือกูถามมึงดีๆทำไมมึงต้องตอบแบบชิราไนไม่รู้คือแบบเป็นเหี้ยอะไรอะ คือต่อยเลยก็ได้ถึงเวลานั้นน่ะถ้ามึงจะไม่พอใจกันน่ะเป็นกูไหมวะแล้วกูต่อยไปแล้วจริงๆแบบอะไรวะถามว่าเฮ้ยรู้ป่าวว่ามีคนฆ่ากันน่ะฉันเป็นห่วงทุกคนนะเธอเป็นอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยชิราไนไม่รู้ ข่วยตอบนี่ประมาณนั้นละกันสำหรับตัวของ Higurashi Gou นะครับผมจะขอพูดสั้นๆแล้วกันนะครับ